สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ 0.11.1 นะครับผม วันนี้เราจะไม่ไปแมป นะครับผม แต่เราจะไปเล่นในเซิร์ฟของฝรั่งนะครับผม ไปกันเลยดีกว่า เย่ ทุย โอ้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ปรับก่อน login เลยนะ เอาดิ เร็วสิ REGISTER R ดิคุณ 3 4 5 6 7 8 9
ว่าห้องว่าผมตู้ เอาเป็นแค่เป็น อยู่ไหม
ตู มเอ้ยเดี๋ยว มันไม่ใช่แบบนั้นเนาะ อันนี้ เนี่ย
เด็กแบบนี้
ดูเหมือนว่าจะเป็นด่านอะไรสักอย่างนะก็เล่นยากพอสมควรนะผม
ว่าเด็ก ขึ้นถึงเส้นใหญ่เนี่ย งอกเสร็จแล้ว
นะครับ
เออ
อ่ะด่านนี้เราก็ไม่เคยเล่นมาก่อนนะครับผม
เนี่ยไม่เก็บขึ้นถึงเนี่ยถึง รักเลือดเดียวทางฮอบออกฮอบเข้าแล้วถึงในของเฮียแล้วแหละเฮีย
นะครับ ก็ที่อยากเล่นนะก็ตามสบาย
คุณเป็นหลวงผู้เดียวสบายพอใจปุ๊บเลย
เฮ้ยเดี๋ยว จะรู้ได้ไง
นอนห้องอ่ะ
บ้าเลยเดี๋ยวนะ
สบายผู้เดียวเลยโรงแรม
นะครับ
สบายเลยบ่ได้
4 3
เด็ก
2 1
เข้ามาเด็กเข้ามาบ้าน
0
ส่วนคนบอก
อ่ะ
ไปถึงเรื่องหมดแล้วกูได้เล่าที่นอนก็ไปที่โคโลโคโล
อันนี้ปะ
แต่ว่าถึงวันนี้ก็
เอาโอ้ my god ก็เรามันไม่โหดอะ อะไร
ของกันเลยเนี่ยไม่เนาะ
อะไรกันเนี่ย โอ้เราก็ไม่ได้อะไรเช่นเคย อีกแล้วนะครับ ก็รู้นะว่าเราขึ้นบันไดไม่เป็น นะครับ ด่านนี้ก็ไม่เคยเล่นซะด้วย
นี่บอกถึงคนมันคิดถึงเมื่อน่ะ
นะครับ
ใส่เกียร์คือกันที่น่ะ
มันเล่นยังไงก็ไม่รู้ ว้าวกล่อง ขอละอย่ามีใครมาฆ่าเราเลย Oh my god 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 นี่ก่อน
อะไรอย่างเงี้ยแก
โอเค
แท้
โอเค นี่ นี่
เขาไปบ้านแท้แล้ว
นายใจร้าย
มาได้เจนๆแล้ว
นายใจร้าย ใจร้ายจริง
ไปซีน้ำแล้ว เข้าเลย เดี๋ยวเข้าไปบ้าน
เออ
และดูกระต่าย เอ ขึ้นใส่
โอ้ยไอ้เป็นไหนที่แบบแรกอะ อยู่นะ
เออ Oh my god น่าจะหนีได้นะ โอ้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  you know you know you know Oh my god.
ตั้งตอง
Oh my god.
ตกหรอกอย่างสัญญานี่ก็ตก
บอหลอกจังหวะนึงหรอกสวดมนต์จันตอนนี้เย็น
Oh my god. ตอนนี้เล่นยากจริงๆเล่นยากจังเลย
เช้าไม่ได้หรอก เช้านี่
โอ้
เจ๊ทรงสไตล์นี้คือเรียกว่า เขาใส่ไม่ใครคล่องเขาว่าคือดีกว่า น้อยไปไอ้ตาเจ๊สวยโอ้เปลี่ยนสไตล์
อ่า โอ้โอ้ พอพอพอเศร้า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 